ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งผักคาดเนาะ พอเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วก็เอาไปตากแดดพ่อแม่พี่น้อง นี่เกี่ยวไว้แล้วเนาะ วิธีตากแดด แดดอันสั่นไว้แบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักคาดหรือผักเผ็ด ไว้จักสองสามแดดให้มันกรอบ แล้วค่อยไปยี <laughs> ไปยีให้มันเป็นเม็ดอีกเนาะ นี่เฮาพอแห้งแล้วเฮาก็มาทุบแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ใช้ไม้กับไม้ ทุบกับไม้เนาะ ทุบกับไม้ นี่ ทุบกับไม้ ทุบมันละ เวลามันกรอบแล้วมันก็สิออกดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เม็ดน้อยๆ เม็ดน้อยๆ เห็นบ่ แล้วเราก็ทิ้งไปเป็นกองไว้ อันนี้ มาเสร็จแล้วเราก็มาเต่า <laughs> ใส่กระต่าห่างแล้วพ่อแม่พี่น้อง เต่าทีแรกก่อน นี่เห็นบ่ เอากาก เอาอหย่างที่มันหล่นออกมา ทิ้มอีก แล้วก็มาฮ่อนอีกครั้งหนึ่ง ใช้ถี่กว่าเก่าอีกเนาะ กระด้งถี่กว่าเก่า อีเขิง เฮบ้านเอิ้นอีเขิงนะ ฮ่อน ฮ่อนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเอาใบกับหมากหล่นออกมา ให้มันละเอียดค่ะ ให้มันออกดีเนาะ ให้มันงาม เห็นบ่ เป็นหมากน้อยๆ แบบนี้ ในผักคาดหรือผักเผ็ดค่ะพ่อแม่